ซ้ำไปไหนวะเมื่อกี้พาหัวไปเลย
กระเดาะมันทะมันถลับไปแล้วมั้งมันน่าจะโดนแต่มันถลับทีนึง
ไม่ไม่โดนเมื่อกี้ไม่โดน
นะอ๋อพี่ไม่โดน
มันยิงข้างหัวเลยถากข้างหัวเลย
อืมสายด้วยนะ
ชาเร็วปืนเต็มคันรถเลย
นี่ลมแม่ง
<laughs> บอกไม่ให้ยิงเราซ้ำปลายกูก่อน
แล้วขึ้นทางนู้นกูก็ยิงทางนู้นก่อนแล้ว
เหนื่อยแล้วเนี่ยอาจารย์
ดึงขึ้นได้เหรอ
ไม่ได้ ลีดเล็ก ล่วงแน่ ขาดแน่
เดี๋ยวขาด
มันเส้นเล็กอย่างนะ
ไม่ได้เอาลีดใหญ่มาลีดใหญ่ยิงไม่ค่อยออก
แล้วมันกว่ามันจะจะพุ่งกันเนาะ
นั่นแหละมันยิง
ไม่เหมือนกันอย่างงี้ยังไปปุ๊ดเลยนะ
นั่นแหละนี่มันเล็กไง ถ้าเป็นลีดใหญ่ผมดึงขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม
มึงเห็นไหมอาจารย์ ไม่เห็นไหมนะ
เห็นหางเลยเดี๋ยวนะ มันเอาหัวมุดเข้าไปข้างในไง
<laughs>
หาย
ดึงนี่มึงดึงเออเดี๋ยวกูถ่ายคลิปไปสัตว์
เออ
<laughs> เฮ้ยบาทบาทไอ้ชายบาทราวสะพาน
ทันระบาดจะขาดอีกแต่มือเลยเด้ไปมือเปล่าด้วย
มาแล้วมาแล้ว
อืมยิงทะลุหัวเลยหว่า
ให้ดึงดึง เฮ้ยตัวใหญ่อยู่นี่หว่า
ว่าสองสองโลสามโลแล้วมั้ง
พี่รับพี่
สามโลสี่โล
อืม
พี่ถ่ายรูปเลยถ่ายคลิปเลย
ถ่ายไงวะ
ถ่ายเลย
มองไม่เห็นว่ะ
ไอ้เหี้ยหนักหนักไอ้เหี้ย
เอาดึงไปดึงไป
โอ้ใหญ่อยู่
อ่าอ่าพ้นอะไรเท่ๆนะเว้ย
กลางสะพานเลย
มองเห็นว่าเนี่ยกล้องมันไม่มัวจังเลยนะ
เห็นพี่ ตัวแรกครับ
เออ
โอ้ยเหี้ยไม่โดนนะ
โดนตรงไหนวะน่ะ
ยังไงก็เขาต้องหัวนั่นนะทะลุไปตรงปากกัน
โอ้โหกูทำไมแม่นจัง
ไหนนั้นยิงตรงไหนอ่ะอ๋อยิงโดนข้างหลัง
เนี่ย ยิงเข้าหลังเนี่ย
ยิงโดนตรงหาง